ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระ พิมพ์หลังเบี้ย เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับปลุกเสกโดย ขรัวโตหรือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังนะครับ พระนี้ก็หาชมยากนะครับพระนี้ก็มีประวัติการสร้างนะครับ มีประวัติการสร้าง ในหนังสือหลายๆเล่มหนังสือที่เขียนไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับแล้วก็ไล่ลงไปรุ่นเก่าๆนะครับเขียนว่าพระนี้ ท่านเจ้าพระคุณนะครับหรือขรัวโตนะครับท่านก็ได้สร้างขึ้นมานะครับเพื่อไว้แจก คนภายในแล้วก็ไว้แจกนะครับแล้วก็ท่านก็ให้ลูกศิษย์ของท่านครับที่ใกล้ชิดนะครับก็ให้เอา ผงพุทธคุณของท่านนะครับที่ท่านปั้นไว้นะครับเป็นแท่งแล้วก็มาผ่าผ่าเสร็จก็เอามา เอาลงมา มาลงในน้ำผสมนะครับผสมกับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ผงพุทธคุณของท่าน แล้วก็ ท่านก็ได้แกะนะครับให้ชาวบ้านกับตัวท่านก็จะแกะบล็อกแม่พิมพ์นี้ครับใช้ ใช้ไม้นะครับไม้เดือแข็งแล้วก็ ไม้มงคลแล้วก็ไอ หินรับมีดครับพวกหินมาแกะแล้วก็ ท่านสร้างกันเองครับสร้างเองในวัดนะครับสร้างกันเองนะครับสร้างแล้วก็เอาไป กดลงบล็อกไว้พิมพ์แล้วก็ไว้ผึ่งนะครับแล้วก็เอาไป ลงไว้ใน บาตรของท่านนะครับแล้วก็ปลุกเสกวันละสามครั้งครับอยู่ในไตรมาสเข้าพรรษานะครับ นะครับเราก็ไว้แจกนะครับ พระนี้ก็จะสีออกแบบว่าสีคล้าย นะครับสีนี้จะเป็นสีของน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวเพราะท่านผสมน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับแล้วก็ นะครับนี่คือพิมพ์หลังเบี้ยเป็นลักษณะนี้ครับนะครับพิมพ์หลังเบี้ยท่านเคยเห็นเบี้ยหอยไหมครับเบี้ยหอยที่สมัยก่อนเขาใช้อาแทนเงินตานะครับนะครับ แทนเงินตาสมัยก่อนนะครับที่เขาเลิกใช้กันครับนี่คือ พิมพ์หลังเบี้ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับจะได้เข้าใจว่านี่คือพิมพ์หลังเบี้ยแล้วทำไมมีลายมือข้างหลังด้วยครับเนี่ยครับลายมือก็คือใช้ท่านกดกันเองครับกดแล้วก็เอาไปปลุกเสกกันเองนะครับแล้วก็สีนี้เขาเรียกในตำราเขียนว่าสีอย่างนี้เรียกว่าสีดอกพิกุลแห้งนะครับ สีดอกพิกุลแห้งนั้นเกิดจากน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับทาด้วยน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวเพื่อเพื่อให้ยืดอายุของพระนะครับให้มีความคงทนนะครับเพื่อเจริญพุทธศาสนาถึง ห้าพัน ปีนะครับแล้วทำไมมีข้าวขาวมีข้าวขาวด้วยครับนั่นคืออ่าน้ำมนต์ครับท่านแช่น้ำมนต์ครับแล้วปลุกเสก สามสามไตรคือสามวันละสามครั้งบางครั้งตำราเขียนไว้นะครับ นะครับปลุกเสกกันอยู่ในไตรมาสนะครับไปเข้าพรรษานะครับนี่แหละครับดูไว้ครับเป็นพระที่หาชมยากนะครับนะครับ แล้วก็แล้วต่อมายุคหลังๆนะครับก็สร้างพระมหาพุทธพิมพ์นะครับในของวังหน้าหน้าก็สร้างกันขึ้นอีกเยอะนะครับแล้วพระของวังหน้าจะแตกต่างจากองค์ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็แล้วจะมีสีเขียวสีแดงสีหลายๆสีนะครับเนื้อจะแกร่งๆครับพวกนั้นใช้ปูนเพชรปูนเกาหลีแล้วครับพวกนั้นก็คือจะเป็นพระเนื้อแกร่งนั่นคือสร้างที่วังหน้าหลวงปู่โตก็เป็นเป็นผู้ปลุกเสกเหมือนเหมือนกันครับแต่ยุคนี้คืออ่า สร้างที่วัดระฆังหลวงปู่โตท่านเป็นผู้แกะแม่พิมพ์แล้วมีส่วนร่วมในการกดแม่พิมพ์แล้วด้วยนะครับกับกับลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดของท่านนะครับลองเข้าไปอ่านดูนะครับนี่คือพิมพ์หลังเบี้ยนะครับ พิมพ์หลังเบี้ย ครับเห็นไหมครับจะมีลายมือของท่านครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของกายภาพนะครับนะครับ สร้างก็ไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากนะครับคือสำหรับสำหรับพุทธศิลป์นี้นะครับ พุทธศิลป์นี้สร้างกันไม่เยอะนะครับ ครับนี่สกบด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับ ส่วนหนึ่งท่านก็บรรจุกุด้วยนะครับได้บรรจุกุด้วยนะครับบางบางบางองค์นะครับนะครับเพราะส่วนที่เหลือท่านก็บรรจุกุนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับคลาสสิกมากครับ ดูครับนี่การเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาเนื้อจะเดือดขึ้นมาครับเนี่ยครับ นี่คือหลักธรรมชาติของพระ นี่คือทาด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนะครับอ้อยเคี่ยวนะครับผสมด้วยอ้อยเคี่ยวผสมครับแล้วก็ระเหิดออกมาครับ นี่ครับ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับดูครับนี่คือกรุนะครับ คราบกรุของท่านแล้วคราบเดือดออกมาครับนี่คือกรุคราบเดือดนะครับ จะมีคราบน้ำแบบนี้ครับนี่ครับ เนี่ยลักษณะของคราบน้ำแท้ๆเป็นอย่างนี้ครับขึ้นมาเป็นแคลเซียมแคลไซต์ครับนี่ครับนี่ลักษณะนี้ครับ นี่ครับคือคราบน้ำครับคราบน้ำกาลเวลาต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือกาลเวลาของคราบน้ำนะครับ คราบน้ำกาลเวลาที่แช่น้ำมนต์ไว้ ชุดนี้บรรจุกุเจดีย์สามองค์นะครับ